นะคะหากเกิดเหตุการณ์นี้กับใครนะคะ ให้เรานะคะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
อย่าได้เศร้าโศกและเสียใจไปค่ะ เพราะว่าผัวเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้
เรื่อย
เรื่อยๆ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโบ๊ท
สวัสดีค่ะ นก
ในช่อง Lady Legal
Lady Legal
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ เราอยู่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์โชว์รูมเปอร์โยพระราม 5 ค่ะ เพราะว่าเรานะอยากแบบว่าขับรถยุโรปเล่นกันสักหน่อย
ใช่ แล้วได้ยินว่าเปอร์โยเนี่ยมาจากสัญชาติฝรั่งเศสเลยนะ
อืม
ดีไซน์รถออกมาได้หรูหราและโดดเด่นมากเลยอะมาหาไปลองขับสักคันสองคันไหมล่ะ
แน่นอน
<laughs> แล้วโบ๊ทนะก็ได้นัดกับที่ปรึกษาการขายสาวสวยเอาไว้แล้ว อย่างเงี้ยแฟนนกต้องชอบแน่ๆเลยแหละ
ชอบรถอะเหรอ
เปล่าชอบน้อง น้องเขาน่ารักมาก
อ่า
ไปดูรถกันเลยไหม
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเจอแล้วที่ปรึกษาสาวสวยที่เรานัดไว้ค่ะ ให้น้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ชื่อน่ารักนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของเปอร์โยสาขาพระราม5ราชพฤกษ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะพี่ก็แบบว่าอยากได้รถยุโรปนะไปขับเล่นสักคันหนึ่งก็แบบว่าเห็นว่าเปอร์โยนะคะมีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจใช่ไหมอยากให้น้องน่ารักอะแนะนำให้พวกพี่หน่อย
ใช่ ใช่ ได้เลยค่ะเราแนะนำรุ่นหนึ่งให้พี่สองคนนะ รุ่นเนี้ยคือรุ่นที่เหมาะกับพี่สองคนแน่นอน
ค่ะ
ก็คือตัว 2008คันนี้
ได้เลยอยากเลยจ้ะ
อู
ใช่
้
สีขาวโดดเด่นมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไง
สวยมาก
คันนี้เป็นตัวรถที่ขายดีที่สุดของเราตอนนี้ใช่เพราะว่าคันนี้ค่ะด้วยราคาของเขาอยู่แค่1,249,000
โอ้
บาทใช่แล้วเราก็ดีไซน์คันนี้ออกมาให้ค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวเหมาะกับวัยรุ่นอย่างพี่สองคนมากๆแน่นอน
อืม
ใช่เลยแล้ว
โอ้ยดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขนาดกำลังพอดีดูแบบว่าผู้หญิงขับได้ไม่ได้ใหญ่เกินไปเนาะแต่ว่า
ใช่ ใช่ ถูก
ใช่ค่ะ
ขนาดเดียวกันด้านในมันดูกว้างมากเลยอะน้องน่ารัก
อืม
ใช่ค่ะด้านในของเราค่อนข้างกว้างจริงๆตัวรถอะเราดีไซน์ออกมาอาจจะดูเหมือนแบบคันไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่จริงๆด้านในใหญ่มากเพราะว่าตัวพวกช่วงตัวถังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีพวก
อืม อืม อืม
diamond cut มันจะเป็นตัวมิติของรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทำให้รถมันดูแบบพอดีแล้วก็โฉบเฉี่ยวที่สุดใช่ลองนั่งด้านในดูได้นะคะ
ไปไหมลองนั่งดู
ด้านในของเรานะคะที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือตัวพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นแบบบนตัดท้ายตัด
อืม อ่า
ใช่ค่ะจะทำให้จับค่อนข้างกระชับมือแล้วก็จะทำให้เวลามองหน้าจอตรงเนี้ยค่ะไม่ต้องมีพวงมาลัยมาบัง
ครับ อืม
ใช่แล้วก็เวลาหมุนพวงมาลัยจะได้ตรงเนี้ยไม่ติดหน้าขาด้วย ใช่ค่ะแล้วนอกจากมันก็ยังดูทำให้ดูแบบสวยแล้วก็เหมือนรถสปอร์ตด้วย
อืม
ใช่ เป็นดีไซน์ที่คิดมาสำหรับการใช้งานเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งสบายมาก
อื ใช่เบาะแบบกว้างมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ข้างในก็ค่อนข้างกว้างเนาะไม่ติดขาเลยใช่ไหมคะ
สบาย อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแอบไปดูข้างหลังหน่อยดีกว่าเพราะว่าเป็นแบบว่าสาวแบบว่า
ใช่
เป็นชะนีของ
แบบนักช็อป
อ๋อ
เยอะเออ
ต้องแบบจุของหน่อยอะไรอย่างนี้เปิดง่าย
ได้เลย เร็วมันก็เปิดให้เลย
โอ้
ใช่ข้างในค่อนข้างกว้าง
กว้างมาก
ใช่ค่ะตัวเบาะก็สามารถปรับพับได้นะใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะช้อปปิ้งแค่ไหนก็ใส่พอใช่ปะ
ใช่เลยค่ะ
เอาอยู่
เนาะได้แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูตัว
ค่ะ
ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเปอร์โยนะคะนั่นก็คือไฟท้าย
อืม อืม อ่า
อ่ะ ไฟท้ายของเรานะคะออกแบบมาให้เหมือนกับกรงเล็บสิงโตเหมือนกับตายี่ห้อของตัวเปอร์โยเอง
อื ม
ใช่ค่ะแล้วด้วยพอมันเป็นไฟท้ายที่ค่อนข้างยาวแบบเนี้ยเวลาขับตามหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้แบบว่าคันหลังค่อนข้างมองเห็นชัด
อืม
ใช่
อยากรู้แบบว่า
แล้วก็แบบสวยด้วย
ราคาของคันนี้สักห่น่อย
ใช
ได้เลยค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่1,249,000 บาทเท่านั้นค่ะใช่เป็นรถ
อยากรู้โปรโมชั่นมากกว่า
เอ้ยจริง
ได้อะถ้าเป็นโปรโมชั่นในตอนนี้นะ เราจะให้ดอกเบี้ย0%ที่ 48 งวดด้วย
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะให้ค่าบำรุงรักษาฟรี 3 ปี 60,000 กิโลด้วยค่ะ
โอ้ยดีอ่ะน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
ใช่สนใจไหม
ราคาสบายกระเป๋าพร้อมถอยเป็นเจ้าของวันนี้เลยไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แอบไปดูไหมว่าแบบว่ามีสีอะไรบ้าง
อ๋อใช่
อยากรู
ใช่
นอ้กจากสีขาวมีสีอื่นไหม
ตัวรถอะค่ะมีทั้งหมด4สีจะมีสีขาว
อืม
สีดำ สีเทา แล้วก็สีส้ม
โอ้
ใช่ แต่ทุกสีราคาเดียวกันหมดเลยนะไม่มีการเพิ่มราคา
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วสีไหนขายดีสุด
ถ้าสีที่ขายดีที่สุดที่เราขายคือสีขาว
อ่า
อืม
ใช่เพราะขนาดตัวเราเองเราก็ซื้อสีขาวไปเหมือนกัน
คันนี้เลย
อ่า
ใช่เพราะค่อนข้างขับดีแล้วคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยที่ประมาณ17-18 กิโลลิตรเลยค่ะ
มันแบบ อื ม
โอ้
ดีเลยอ่ะแก
ใช่
ใช่
ถือว่าออกมาในรูปแบบของแบบ luxury เนาะแต่ว่าขณะเดียวกันก็คิดถึงฟังก์ชันการใช้งานอะคิดถึงแบบพวงมาลัยคิดถึงไฟท้ายคือคิดมาให้เราแล้วว่าแบบไหนถึงจะแบบตอบโจทย์การใช้งานมากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถือว่าผู้หญิงใช้ได้เก็บของได้เยอะแล้วก็ราคาสบายกระเป๋า
อืม อืม ถูก
งั้นเดี๋ยวเราลองเดินชมรอบๆคันนี้ดูไหมคะ
ได้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ๆลองเดินกันดูก็ได้
ได้เลยค่ะ ได้เลย
ค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องน่ารักมากๆเนอะให้คำแนะนำดี่มากแล้วก็ทำให้เราเนอะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช ใช่ป้ายยาทำให้อยากได้แล้วเนี่ยแต่ก่อนจะ
ใช่ค่ะ
อืม
จากกันไปค่ะอยากให้น้องน่ารักนะคะได้ฝากหน่อยว่าที่นี่นะคะอยู่ตรงไหนมายังไงหรือว่าติดตามประโยชน์ได้ทางช่องทางไหนบ้างค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะเปอร์โยสาขาพระราม5ราชพฤกษ์นะคะจะตั้งอยู่บริเวณวงเวียนพระราม5เลยค่ะใช่สามารถ
ค่ะ
search เจอได้จะมีตึกฮาเล่อยู่ข้างๆด้วย
อืม
นะคะแล้วก็สามารถติดตามเปอร์โยจากเพจ Facebook
ค่ะ
ได้นะคะก็คือเปอร์โยไลออนออโตโมบิลแล้วก็ราชพฤกษ์ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครแบบอยากมาแบบว่าได้คำแนะนำจากน้องน่ารักเนอะก็ต้องมาที่เปอร์โยพระราม 5
ใช่มาที่สาขาพระราม 5 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงสิสรุปวันนี้จะได้รถไปขับเล่นสักคันไหมล่ะ
แกแต่รุ่นนี้ที่น้องน่ารักแนะนำมาน่าสนใจมากเลยนะ
ใช่ปังเวอร์และนี่สีที่ไม่ได้มีโชว์วันนี้สีส้มก็สวยจ้ะ
แบบว่า อืม แกแต่สีขาวก็สวยนะ
ใช่สีขาวก็สวย
แล้ว อันนี้แล้วรุ่นนี้นะมันเหมาะกับเรามากเลยเพราะแบบว่าเรานะช้อปปิ้งเยอะเราจะได้แบบว่าใส่ของได้เยอะมาก
ใส่ของได้เยอะนั่งสบายใช่
เออแล้วดีไซน์ก็แบบว่าเลิศเหมาะกับเรา
Luxury ถูกต้องชีวิตต้องปรับ เลิศ
อุ้ยแกมันมีข้อความมาอีกแล้วว่าแบบว่า
ข้อความอะไรวะ
ส่งมาให้ฉันเลิกยุ่งกับสามีตายตายใครก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าไม่เห็นแก่ฉันก็เห็นแต่แก่ลูกของเขา
เดี๋ยวนะแกข้อความสแปมหรือเปล่าแบบข้อความแกล้งกันเปล่าแฟนแกนี่นะจะไปมีชู้บ้าหรือเปล่า
ไม่รู้เลย ส่งมาก่อกวนอยู่ได้ฉันก็แบบว่าจะทำยังไงดีอะจะแบบว่าจะจัดการกับเบอร์นี้ยังไงแล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ทำไงดีวะหรือว่าฉันว่าต้องงี้ดีกว่าไปปรึกษา Lady Legal
อืม Lady Legal Lady Legal
ในรายการกฎหมายใกล้ตัวกับเรื่องราวกฎหมายที่อยู่รอบตัวคุณ เรื่องนี้มันเกิดจากความมักง่ายของทุกฝ่ายจริงๆว่าไหมนก
ใช่เพราะความมักมากในกามอย่างนี้นะทำให้กฎหมายจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องแบบนี้ยังไงล่ะ
กฎหมายเรื่องผัวเรื่องเมียโดยเฉพาะกรณีเรื่องชู้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 บอกไว้ว่าถ้าสามีหรือภริยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันภริยาหรือสามีและหรือเป็นชู้หรือมีชู้หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินถ้าเป็นเช่นนี้สามีหรือภริยาผู้ถูกสวมเขาสามารถเรียกค่าทดแทนจากสามีหรือภริยาผู้สวมเขาและบุคคลผู้ซึ่งเป็นชู้ได้
ใช่เลยค่ะการเป็นชู้นะคะหรือว่าการแอบเล่นผัวเล่นเมียกันเนี่ยก็สมควรค่ะที่จะได้รับผลของการกระทำแบบนี้แหละโดยที่สามีหรือภรรยานะคะที่โดนสวมเขานะก็สามารถเรียกค่าทดแทนค่ะจากผู้ที่มาสวมเขาเราและก็ชู้นะคะเรียกได้โดยไม่จำกัดเลยค่ะหรือว่าเรานะคะจะเอาให้พังไปเลยค่ะ
แต่ศาลจะเป็นผู้พิจารณาตัดสินค่าทดแทนให้ตามสมควรแก่พฤติการค่ะยิ่งในกรณีที่คู่สามีภรรยา ของผู้ถูกสวมเขานะคะมีดังนี้ข้อ 1 ฐานะทางสังคมดีการศึกษาสูงหน้าที่การงานดี 2. แต่งงานอยู่กินร่วมกันมาเป็นระยะเวลานานและ 3 มีบุตรร่วมกันหากเข้าทั้ง3ข้ออย่างนี้นะคะทั้ง3ข้อเป็นข้อพิจารณาทั้งผู้สวมเขาและชู้นะคะจะต้องจ่ายเงินในอัตราที่สูงขึ้นไปด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องของการพิจารณาหากผู้สวมเขาและชู้นะคะมีความรู้สึกผิดละอายต่อบาปในกามที่ตนได้ก่อไว้นะคะศาลอาจจะพิจารณาให้จ่ายชำระเป็นครั้งเดียวหรือแบ่งชำระเป็นงวดก็ทำได้ค่ะ
การฟ้องชู้ค่ะถือว่าเป็นคดีแพ่งนะคะต้องพิจารณาคดีค่ะที่ศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะโดยที่สามีหรือภรรยานะคะที่เป็นผู้โดนสวมเขาค่ะจะต้องฟ้องหย่าด้วยนะคะถ้าไม่ฟ้องหย่าเนี่ยก็จะไม่สามารถเรียกค่าทดแทนค่ะจากคู่สมรสที่คบชู้ได้ค่ะ
จำเอาไว้ค่ะ เสียทองเท่าหัวอย่าเสียผัวให้ใครฟรีๆค่ะ เตรียมหลักฐานอุบาทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ เพื่อยื่นฟ้องหย่าและเรียกค่าทดแทนอย่างสูงอย่าไปยั้งเลยนะคะ กับสามีหรือภริยาที่สวมเขาเรารวมถึงชู้นั้นนะคะ ที่ไม่สามารถหาผัวได้เองด้วยค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะหากเกิดเหตุการณ์นี้กับใครนะคะให้เรานะคะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
อย่าได้เศร้าโศกและเสียใจไปค่ะ เพราะว่าผัวเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ ได้ฟัง Lady Legal อย่างนี้แล้วค่อยสบายใจหน่อยว่ามันยังมีวิธีในการรับมือ้จัดการ
อืม โอ
แต่แกฉันว่ายังไงมันก็เป็นข้อความปลอมเว้ยแฟนแกไม่มีคนอื่นหรอก
โหแกโล่งอกไปเนาะ
เออ
อุ้ยแกส่งมาอีกแล้วเว้ย
ทำไมไม่ไหน
อุ้ยตายเขาบอกว่า
นี่ไงแกฉันบอกแล้ว
ส่งผิดเบอร์จ้าหูปวดหัวแทบตายนอนไม่หลับ
เออก็นั่งเครียดกันตั้งนาน
โอ้ โล่งอกไปทีนะแก